ตัวอย่างดวงจิตเรื่องสร้างกรรมในเมืองพญานาค ชื่อสมมุติส้ม ส้มไม่ค่อยสบายมา10 กว่าปีแล้ว จึงไม่สามารถมีครอบครัวได้ จนตอนนี้อายุก็30 กว่าปีแล้ว ส้มไม่ค่อยสบาย เป็นโรคป่วยจิต เหมือนมีจิตอื่นมาแทรกซ้อน ทำให้ไม่เป็นตัวของตนเอง จนตอนนี้ก็ยังไม่หายดี จึงมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรมว่าเพราะอะไร เมื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงได้รู้ว่า ในอดีตชาติส้มไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เกิดอยู่ที่โลกของพญานาค และเป็นเมียน้อยของเจ้าเมืองพญานาคองค์หนึ่ง ส้มเป็นแต่เพียงเมียน้อยเท่านั้น จึงไม่ได้ออกหน้าออกตาคู่กับสามีตน แต่ส้มก็ไม่ได้คิดอะไร พออยู่นานๆไป ก็มีสาวใช้ของส้มคนหนึ่ง พยายามยุให้ส้มทำไม่ดีกับผู้ที่เป็นเมียหลวง เพราะสาวใช้คนนั้นไม่พอใจผู้ที่เป็นเมียหลวง และอยากจะให้ตายไป เพื่อตนจะได้มีสิทธิ์ ได้เป็นเมียบ้าง จึงพยายามหลอกใช้ส้มเป็นเครื่องมือ และทำทุกวิธีคิดแผนไม่ดีเพื่อให้ส้มทำตาม จนส้มหลงคำยุของสาวใช้คนนั้น และส้มก็ไม่รู้ว่าสาวใช้คนนั้นมีแผนอะไรซ่อนอยู่ ส้มคิดว่าสาวใช้คนนั้นคงจะหวังดีกับตน จริงๆอย่างที่พูดอย่างที่แสดงออกมา จึงทำตามแผนของสาวใช้คนนั้น พร้อมทั้งร่วมมือกันในการทำชั่ว จึงใช้เวทมนต์ทำร้ายฝ่ายผู้เป็นเมียหลวง จนได้รับบาดเจ็บ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยออกมา และกฎของเมืองพญานาคก็มีอยู่ สาวใช้จึงถูกส่งไปชดใช้กรรมในนรก เพราะสร้างกรรมที่หนักกว่า ส่วนส้มก็ถูกส่งมาใช้กรรมที่โลกมนุษย์ จึงมาเกิดเป็นส้มในทุกวันนี้ ที่ส้มต้องเจ็บป่วยในร่างกาย เพราะทำร้ายร่างกายของผู้อื่นมาในชาติก่อน ที่ไม่มีครอบครัว เพราะเกิดมาเพียงเพื่อใช้กรรมเท่านั้น จึงไม่ต้องมีครอบครัว มีพันธะผูกพันอะไร เมื่อใช้กรรมหมด ก็จะต้องกลับไปที่เดิม จึงเป็นเหตุที่ส้มต้องเกิดมามีชีวิตแบบนี้ เมื่อรู้อย่างนั้นแล้ว จึงแนะนำส้มว่า ให้ส้มปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อใช้กรรมให้หมดเร็วๆ และจะได้สร้างบุญบารมีต่อไป ไหนๆ ก็เกิดมา ทั้งทีแล้ว จะได้มีกำไรกลับไปบ้าง ทุกวันนี้ส้มก็ปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ส้มบอกว่าอย่างน้อยการมาไขรหัสชีวิตในครั้งนี้ ก็ทำให้ส้มรู้ว่าเพราะอะไร เข้าใจในตนเองมากขึ้น ยอมรับในสิ่งที่เป็น และจะทำหน้าที่ของตนให้ดีต่อไป และเวลาที่เหลืออยู่จะได้ใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมี ขออานิสงส์บุญนี้จงแผ่ให้ส้มได้พ้นจากกรรมเร็วๆ และได้เข้าถึงธรรมคำสั่งสอน ได้พบกับสิ่งที่ตนนั้นต้องการคือบุญบารมีที่จะสั่งสมเพื่อกลับไปสู่ภพหน้ามากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจากนี้ตลอดไป